คลิปสั้นเปิดกล่องสุ่มกันทุกคน เป็น Farmer Bob X Star Wars เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูเลยละกัน เดี๋ยวดูรายละเอียดหน้ากล่องก่อน หน้ากล่องก็จะเป็นกล่องสีดำมีคำว่า Star Wars ส่วนข้างบนก็จะมีคำว่า May the Force be with you อ่ะก็คือเป็นสโลแกนของ Star Wars เนาะ แกะออกมาก็จะเจอกล่องเป็นกล่องที่เป็นกล่องครอบก่อนอันหนึ่งที่ให้ดูเมื่อกี้ หน้ากล่องก็จะมีตัวลุงบ๊อบ Farmer Bob แล้วก็ดาร์ธเวเดอร์อีกข้างหนึ่ง แล้วก็เขียนว่า May Force be May the Force be with you อีกตรงนี้ ต้องบอกว่าชอบตรงหน้ากล่องมาก ๆ เลยทุกคน คอลเลกชันนี้มี หก ตัวอาจจะไม่มีตัวที่เป็น Secret ต้องบอกก่อนอันนี้จะเป็นตัวที่เป็นเข็มกลัดหรือ badge เนาะไม่ได้เป็นตัวโมเดล ซึ่งตัวโมเดลของทุกจะบอกว่าทุกคนมันออกมาเมื่อกลางปีที่แล้ว แพงมาก ๆ ตัวโมเดลเป็นตัวความความใหญ่เนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็มีรู้สึกจะมี หก character เหมือนด้านหลังนี่แหละ ราคาตอนนี้พุ่งกระฉูดไปแล้วไม่ต้องพูดถึง อ่าดังนั้น เดี๋ยวมาเกาะดูแกะกันนะว่าตักจะได้อะไร ตักมีทั้งหมด สอง กล่องป้า บอกก่อนตัวนี้ค่อนข้างหายาก เออ ตักได้มาจากในกล่องที่เป็นกล่องตาม เอ้ยไม่ใช่กล่องตู้เนาะ ตู้หยอดอะเออ ตามห้างไอ้ตักได้มาจากที่เอ่อสยามวันเนาะ สยามวันอะลองไปดูแล้วกันอยู่ที่ตู้ชั้นล่างเนาะ ชั้นเดียวกับ EVEANDBOY ลองไปดู อ่ะ เดี๋ยวมาแกะกัน เดี๋ยวบอกก่อนว่ามีทั้งหมด หก แบบเนาะ อย่างที่บอกก็จะมีตั้งแต่ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่าน อ่านเนาะ ขออนุญาตอ่าน ก็จะมีตัวที่เป็น ก็จะเป็น Farmer Bob เนี่ยใส่ในชุด character ของ Star Wars ทั้งหมด หก แบบ ก็จะมีตั้งแต่ที่เป็นโพเอถูกป่ะ ตัวนี้ชื่อโพเอเนาะ อ่ะ ถ้าใครเป็นแฟน Star Wars บอกด้วยแล้วกันเนาะ ตักไม่ได้แฟน Star Wars เท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีชิวเบคก้า อ่ะ ตัวที่หน้าเหมือนลิงลิงหน่อยใช่ไหม แล้วก็มี Obi-Wan เนาะ แล้วก็มีกับอุ่น R อาร์ ทู ดี ทู อ่ะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Stormtrooper อ่ะ ชุดทหารเนาะ Darth Vader แล้วก็ตัวนี้เป็นโบบาใช่ป่ะ โบบาก็คือชุดทหาร คือจะต้องบอกว่ามีทั้งหมดสี่ตัวนี้จะเป็นที่มีถอดหน้ากากได้เนาะ ส่วนตัวที่เป็นชิเบคก้ากับตัวที่เป็น Obi-Wan เนาะ Obi-Wan จะไม่ได้มีตัวหน้ากากเนาะ ถอดไม่ได้ แต่ Obi-Wan จะมีหุ่น อาร์ ทู อาร์ ทู ดี ทู มาให้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวแกะกันเลยมาลุ้นพร้อมกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้างเนาะ ไป อ่ะ เขาชอบทำกันแบบนี้ใช่ป่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ อ่ะ มาเกาะแกะกัน เกาะอะไรหลังจากเกาะแกะเกาะทุกทีเลยแกะ อ่ะ เนาะ แกะปึ๊บ มาลุ้นพร้อมกันนะ ขอให้ไม่ซ้ำเป็นพอจบ แค่นั้นแหละที่ต้องการ อ่ะ เปิดออกมารายละเอียดก็จะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนฉากเป็น star เป็นตัวอวกาศเนาะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นยานในเรื่อง Star Wars ตรงนี้เป็นรูป background ดึงออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันตัวแรกที่ได้คือตัวอะไรปึ๊บ อุ้ย ได้ Obi-Wan คือตัวที่อยากได้พอดีเลย อ่า ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ได้นะ เป็น Farmer Bob ในชุด Obi-Wan พร้อมกับตัว เอ่อ ตัวหุ่น อาร์ ทู ดี ทู เนาะ ใช่ไหม อ่านผิดไหม อาร์ ทู ดี ทู เนาะ อ่า ถูกแล้ว อาร์ ทู ดี ทู อ่า ถูกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูกันตัวแรกเนาะ ปึ๊บ ก็อย่างที่บอกมันก็จะเป็น badge เนาะ เออ ตัว badge เขาก็ทำค่อนข้างดี ตัว badge เนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็น <coughs> แบบนี้ จะมีฉากที่เป็นพลาสติกแบบนี้ให้ด้วยนะ ก็ทำค่อนข้างดี ตัว badge ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีตัวนี้อยู่อย่างนี้เนาะ แล้วเราก็สามารถตรงนี้แปะ จริงๆเราสามารถไปแปะกับพวกที่เป็นแม่เหล็ก ไอ้ตัวที่เป็นแม่เหล็กอย่างนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีแล้วกันนะ ตอน ตอนแปะเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแยกเหมือนกัน ปึ๊บ เนาะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ลุ้นไปแล้ว อันนี้คือตัวแรก ปึ๊บ ไป กล่องต่อไปให้ไม่ซ้ำเป็นพอ อ่ะ เหมือนเดิมอย่างที่บอก ปึ๊บ อ่ะ อุ้ย อันนี้คือกล่องแรกนะ ขออนุญาตเก็บไปก่อน กล่องที่สองเหมือนกัน อ่ะ ปึ๊บ แกะออกมา แกะยากเหมือนกันนะ ปึ๊บ อ่ะ มาดูกัน มาดูกัน อ่ะ ปึ๊บ ไม่ซ้ำเป็นพอ ไม่ซ้ำเป็นพอ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ลุ้น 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 ลุ้นไปพร้อมกัน ลุ้นไปพร้อมกัน ปึ๊บ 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 อ่า ไม่ซ้ำ ตัวนี้ได้เป็นตัวที่เป็นชุด เอ่อ โบบาใช่ป่ะ เออ โบบาเนาะ โบบา โอเค จริงๆอยากแอบอยากได้ดาร์ธเวเดอร์อยู่ แต่ไม่เป็นไร อ่ะ แบบนี้ อย่างที่บอกเขาจะมีบาง ตัวนี้จะเป็นหนึ่งในสี่ตัวที่มีหมวกนะ อ่ะ เดี๋ยวลองแกะให้ดู ปึ๊บ เหมือนกันก็จะมีฉากหลังให้แบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีหัวให้ ยังไม่แน่ใจนะมันใส่หัวได้หรือเปล่านะ หรืออาจจะต้องแยก สรุปมันใส่หัวแบบนี้ทุกคน เมื่อกี้ เมื่อกี้แอบ <laughs> แอบไปใส่มาให้ดู แอบไปลองใส่ดูมานะ สรุปมันใส่แบบนี้ ตรงหัวเนี่ยมันจะมีช่องอยู่เห็นป่ะ อ่ะ มันจะมีช่องอยู่ให้เราใส่ลงไปแบบ ให้เราถอดไอ้ตัวนี้ออกเนี่ย เออ ถอดตัวนี้ออกเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย อ่ะ เสียบเข้าไป ปึ๊บ อ่า มันก็จะได้ใส่หัวแบบนี้ หรือจะถอดแบบนี้ก็ได้ เฮ้ย เก๋อะ แอบอยากได้อีกเลยอะ เออ สวยมาก เออ ต้องบอกว่างานดีนะ เออ แล้วก็เมื่อกี้ลืมให้ดู คือจะต้องบอก คือจะบอกว่าตรงปืนเนี่ยขยับได้ เออ ตรงปืนนี้ขยับได้ อ่ะ ตรงปืนขยับได้ สำหรับตัว เอ่อ โอ บี วัน ก็จะขยับดาบได้ อ่ะ เห็นไหม ก็จะขยับดาบได้ โอเค คลิปสั้นของตัว เอ่อ Farmer Bob X Star Wars ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหัวก็ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ได้มาสองตัวแบบนี้ อ่ะ แบบนี้ให้ดูแบบนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ดูแต่ลุงบ๊อบแล้วกัน แบบนี้ โอเค คลิปสั้นก็ไว้ประมาณนี้นะ แล้วกันเนาะ สำหรับตัว Star Wars X เอ่อ Farmer Bob